ลงไปได้สักทีลงมา ฮะ
จะเรียกแมวฮะแมว หมาไม่ได้แมวขึ้นข้างบน ป้าแกเลยต้องเรียกแมวลงมา ดูดู
ลงมาเยอะ
เนื่องจากว่าหมาหมาไล่มัน
ไปชูไปกินข้าวมามาให้มันอยู่ให้ละ
หมาไอ้ตัวนี้ไล่มันเนี่ย
มาลงมา เยอะกินข้าวเยอะ
ไล่เสร็จแล้วก็นอนสบายใจเฉียบ
กินข้าวกินข้าว กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
ตัวอื่นมันไม่นั่นครับมันไม่ไล่นะตัวอื่น
เร็วๆ
ไล่แค่ตัวเดียวเนี่ย แล้วก็ลงไม่ได้
ลงมา มามากินข้าวมา กินข้าวกินข้าว โอ้ลงมาปิดอะไร
ลงไม่ได้
มาลงมา
เสียซาดแมวอีหลีลงมาเป็นนี่มึงเนี่ยออกมาเร็ว มดกัดเพิ่นนะป้า
ไปดู
ไม่สนใจละ ป้าไม่สนใจแล้วเอาเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วนาทีระทึกครับ นี่ครับนาทีระทึกครับ มดมดเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
มาหน่อยแม่
บนลงป่ะ
มันลงไม่ได้
นาทีระทึกครับเดี๋ยวเราจะ
มามากินมากินกิน เออ โว้โว้นั่นล่ะ ลุกอีกแล้ว เอ็นว่าแมวก็ลงมาได้นะ ไปได้ มามากิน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  มาไปหยุดไป
เอาครับเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว แมวตัวนี้ชื่อประยุทธ์นะครับมาแล้วครับมาแล้ว ดกดิก จะถ้ารอไล่เนี่ย นี่ครับประยุทธ์ลงมาแล้วประยุทธ์ แมวตัวนี้ชื่อประยุทธ์นะฮะ ชื่อนายประยุทธ์นะ เขาชื่อเขาชื่อประยุทธ์ครับเพราะว่าเขามีหำเนี่ย มีหำครับ ขอสัมภาษณ์นะครับท่านประยุทธ์ครับว่าไงครับ
มาลงมา
อ้าว ไหนลงไว้
ลูกกิ๊กเบอร์ไหน นี่เบอร์ไหน
อืมมานี่
ไม่
กู ด้วย ปล่อยที่ละมือนะ อืม นี่ บัตรสิลงมา จึ๊บ อื้อหือเป็นไงเป็นไงวิชาตัวเบา เรียบร้อยครับ ขนไม่ฟูเลย เป็นไง <laughs>